กระชอนอันนี้เนี่ยจะตักน้ำได้ไหม
พี่ดาวก็ถามแปลกๆกระชอนเนี่ยมีรูตั้งเยอะตั้งแยะจะตักน้ำได้ยังไงครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นกระชอนใบนี้นะถ้าลุงเอาน้ำมันพืชเอามาทารูต่างๆที่อยู่ในกระชอนเสียให้ทั่วภูเขาว่าตักน้ำได้ไหม ถ้ายังสงสัยเรามาทดลองกันดูดีไหม
โอ้โห กระชอนนี่ตักน้ำได้จริงๆด้วยสิครับพี่ดาว
ก็เพราะว่าเราทาน้ำมันพืชเอาไว้นะสิ น้ำมันจะไปสร้างชั้นไขมันบนตะแกรงกระชอน และน้ำมันก็จะขึงปิดรูด้วยแรงตึงผิว น้ำมันเนี่ยไม่ละลายน้ำ เวลาเราเทน้ำลงไป น้ำจึงไม่สามารถไหลออกมาได้ยังไงล่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ยังไงภูเขาก็เชื่อว่ากระชอนตักน้ำไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละครับ แบบนี้ไงครับ
ที่น้ำมันออกมาได้เนี่ยก็เพราะว่าไอ้น้ำยาล้างจานเนี่ยมันไปทำลายชั้นไขมันมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมันเล็ดลอดออกมาได้เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวถ้าอย่างนั้นลุงจะให้ดูอะไรบางอย่างก็แล้วกันถ้าเราเอาน้ำใส่แก้วแล้วเราก็เอา แผ่นพลาสติกบางๆอย่างนี้ปิดเข้าไปแล้วเราก็คว่ำเด็กๆคิดว่าน้ำมันจะยังอยู่ในแก้วหรือมันจะดันออกมาเลย
แผ่นใสบางๆกับน้ำที่มีน้ำหนักภูเขาว่าน้ำหกครับ
แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของแรงตึงผิวอีก มันอาจจะไม่หกก็ได้ใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาทดลองกันเลยดีไหม
โอ้โห มันเหมือนกับมีมือล่องหนมาดันแผ่นใสให้น้ำไม่หกเลยครับ
นั่นสิ เกิดจากแรงตึงผิวอีกหรือเปล่าคะ
เที่ยวนี้ไม่ใช่แรงตึงผิวแล้วแต่มันเป็นเรื่องของแรงดันของอากาศ แล้วมันทำไมในอากาศนี้มีแรงดันมากขนาดนี้ รู้ไหม ชั้นบรรยากาศของโลก มันสูงถึง 10,000 กิโลเมตร เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอากาศที่มันกดลงมาบนพื้นโลกเนี่ยก็มีน้ำหนักมหาศาล หรือมีน้ำหนักเท่ากับน้ำที่สูงถึง10 เมตรแรงดันอากาศก็เลยมีแรงดันมากพอที่จะดันน้ำในแก้วไม่ให้หกลงมาไงล่ะ
งั้นก็แสดงว่าน้ำในแก้วมีแรงดันอากาศน้อยหรือแทบจะไม่มีเลย จึงไม่สามารถสู้กับแรงดันอากาศภายนอกได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วล่ะ